ข้อมูลในคลิปนี้นะคะเป็น อี พี รองสุดท้าย เราจะถักเสริมคอเสื้อสูงขึ้นมา พี่เมย์ถักสูงขึ้นมาตรงนี้นะคะ วัดความสูงได้สามเซนแล้วก็ติดกระดุมสองเม็ด กระดุมจะเป็นหน้าตาแบบไหนก็ได้นะคะ ที่เรามีเป็นกระดุมไม้ เป็นกระดุมพลาสติก กระดุมมีก้าน กระดุมกลมก็ได้ พี่เมย์ใช้ห่วงตัวนี้ในการติด นี่นะคะ เราก็เก็บ single crochet วนรอบ แล้วเราก็ทำเป็นห่วง เพื่อเอามาติดกับกระดุม ช่องทางสนับสนุนพี่เมย์นะคะ คุณสามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะ ที่อยู่ข้างใต้คลิปวิดีโอ หรือจะสมัครสมาชิกก็ได้นะคะ สมาชิกของช่อง Mathineehandmade เริ่มต้นที่เดือนละ ห้าสิบ บาท เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่เมย์นะคะ ในการทำคลิปวิดีโอสอนถักคุณต่อนะคะ ดูวิธีถักข้างในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งห้าสาม นะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี เก้า อี พี เก้า นะคะ พี่เมย์จะพาถักคอเสื้อ สถานที่ตรงนี้จะค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะคะ พอดีพี่เมย์มาพักที่คอนโดหลังโรงพยาบาลค่ะ ลุงนินมาฉายแสงนะคะ เราก็เลยมาเช่าคอนโดอยู่ อันนี้พี่เมย์อัดในคอนโดค่ะ จะมีเสียงก้องก้องแก้งแก้งหน่อยนะคะ
โรงพยาบาลนะ
อันนี้ก็ขออภัยนะคะ คอนโดที่พี่เมย์อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโดของโรงพยาบาลเทพปัญญา
อยู่รักษาบาลน้ำไฟฟรี
น้ำไฟฟรีนะคะ ก็ลุงนินก็เช่าตรงนี้อยู่ ได้รับอนุเคราะห์จากเพื่อนเรานะคะ ช่วยหาให้ ตรงนี้เป็น อี พี เก้า นะคะ เรามาดูวิธีถักคอเสื้อ คอเสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้มันจะเป็นคอเต่านะ มันจะสูงขึ้นมา เจ้าของเสื้อเนี่ยต้องการสูงขึ้นมาประมาณสามเซน พี่เมย์ต่อไหมเข้าไปตรงจุดนี้นะ แถวแรกนะคะ เราจะถักด้านผิด ถักคอด้านในก่อน พื้นที่ค่อนข้างจำกัดขออภัยด้วยนะคะ มีเสียงก้องก้องแกงแกงก็ขออภัยด้วยค่ะ อ่า เราเริ่มนะ เริ่มโดยการที่ถักโซ่สามมันจะแทน double crochet นะคะ พอโซ่สามเสร็จแล้วข้างบนเนี่ยคั่นด้วยโซ่สองเป็นโซ่ห้า พันหัวเข็มนะคะ ลงที่เดิม ถัก double crochet แล้วค้างไว้ รวบสองค้างไว้นะ พันหัวเข็มข้ามข้างล่างเนี่ยสองหลัก ดึงขึ้นมา แล้วเราก็ถัก double crochet นี้ ข้างบนเป็นโซ่สอง พันหัวเข็มลงที่เดิม รวบสองนะคะ แล้วพันหัวเข็มข้ามสอง ข้างบนโซ่สองข้างล่างข้ามสองหลัก ถักแบบนี้ไปจนถึงอีกด้านหนึ่ง แบบนี้แล้วเราก็รวบเข้าด้วยกัน ลายออกมาข้างบนมันจะมีโซ่อยู่โซ่สอง ข้างล่างข้ามสองหลัก ลายมันจะถักมาจนถึงริมสุดนะคะ ข้างบนเป็นโซ่สอง ตอนที่ถักโซ่สองมันจะลงที่หลักเดิม แล้วมันก็ข้ามข้างล่างสองช่อง ถัก double crochet แล้วรวบแบบนี้ โซ่สองนะ เมื่อไหร่ที่เราถักโซ่สอง เราจะต้องลงที่หลักเดิม จบที่ริม อันนี้เป็นด้านผิดนะ แถวแรกจะต้องเริ่มด้านผิดคือด้านใน ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วเราก็หมุนกลับ พอหมุนกลับเสร็จแล้วนะคะ ด้านบน เราถักซิงเกิลวนรอบค่ะ ซิงเกิลคือ X คือคอทอ ข้างบนเนี่ยสองตัว แล้วก็ถักลงไปตรงฐานที่เรารวบ ในช่องโซ่ถัก single crochet สองตัว single crochet คือ X คือคอทอนะ เดี๋ยวนะคะ สองตัว หนึ่ง สอง จุดเชื่อมต่อตรงนี้หนึ่งตัว ถักวนไปจนถึงมุมค่ะ เราถัก single crochet มาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงตรงมุมนะ ตรงมุมนี้ ถักลงไปทั้งหมดสามตัวค่ะ หนึ่ง สอง ตัวที่สามเนี่ยแทงลงไปตรงโซ่ อันนี้เป็นด้านโชว์งานนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นด้วยโซ่สาม แล้วเราหมุนกลับ เป็นการถักด้านใน พอเราหมุนกลับมา พันหัวเข็มนะคะ เราจะเริ่มโดยการที่ทำเป็นสับวาง ตรงนี้เราก็ขึ้นด้วยโซ่สอง สองบวกสามเป็นโซ่ห้า แล้วแทงลงที่เดิม พอแทงลงที่เดิมเสร็จแล้วพันหัวเข็มข้ามมา มันจะลงตรงตำแหน่งที่ตรงกันพอดี แบบนี้ แล้วตรงนี้มันจะตรงขึ้นมานะ ให้ระวังจุดนี้หลังจากนั้นข้างบนก็จะเป็นโซ่สอง ถ้าเมื่อไหร่ที่ข้างบนเป็นโซ่สอง มันจะลงที่ตำแหน่งเดิม แล้วก็พันหัวเข็มข้ามมา มันจะตรงกับตำแหน่งตรงที่เป็นแหลมๆ รวบเข้าด้วยกัน โซ่สอง ลงที่เดิมก่อน แล้วก็ข้ามมา ลายมันจะเป็นแบบนี้ ถักวนไปจนถึงริมค่ะ คอเสื้อนะคะ พี่เมย์จะถักสูงขึ้นมาทั้งหมดสามเซน ถ้านับชุดลายมันจะเป็นสี่ชุดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอถักได้ชุดที่สี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถัก single crochet วนรอบ ถักวนลงมาค่ะ ตัวนี้เก็บลายเลย ตอนที่เราเก็บ single crochet นะคะ เราจะต้องไม่ถักมากเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไป ตรงที่เป็นตัวของ double crochet เราก็ลงสอง อันนี้เป็นจุดเชื่อมต่อ ตรงนี้เป็น double crochet ค่ะ มันก็ถักสองตัวได้ แล้วเราก็แทงลงไปตรงตัวเชื่อม ถักลงไปเรื่อยๆ แล้วมันจะวนกลับมาถักลงมาตรงที่เป็น แหวกคอด้านหลัง เก็บความเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดกระดุม ตรงคอด้านหลังนะคะ พี่เมย์จะติดกระดุมสองเม็ด จะเลือกใช้กระดุมแบบนี้ หน้าตากระดุมจะเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ เราถักซิงเกิลขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ โซ่ค่ะ อันนี้เป็นโซ่สิบสอง ตำแหน่งก็แล้วแต่เรานะคะ จะติดสองเม็ด ตอนถักซิงเกิลมันจะวนรอบ แล้วก็กลับมาจบตรงที่เราเริ่มต้นตรงนี้พอดี เม็ดสุดท้ายจะติดด้านบนนะคะ ตัวห่วงโซ่ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของกระดุมที่เราเลือกใช้ แล้วก็ดึง ซี กระดุมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตรงนี้เราก็เก็บเศษได้เลย ดึงห่วงตัวนี้ออกมาแล้วใช้เข็มปัก cross stitch เก็บซ่อนเศษ หลังจากติดกระดุมแล้วนะคะ คอเสื้อจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้จะอยู่ตรงคอด้านหลังนะ กระดุมเราจะใช้หน้าตาแบบไหนก็ได้นะคะ ในการติด พี่เมย์ใช้อยู่ตรงนี้มันเป็นกระดุมมีก้านนะคะ แล้วก็ใช้ห่วงตัวเนี้ย เอามาคล้อง คอก็จะเป็นคอเต่าค่ะ คอสูงขึ้นมา เจ้าของต้องการสูงขึ้นมาประมาณสามเซนนะคะ อี พี ต่อไปพี่เมย์จะเอาเสื้อตัวนี้ขึ้นหุ่นให้ชม เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อคอตั้งนะคะ แล้วก็เวลาเรารีดไหมที่เราใช้อยู่ถ้าเป็นไหม summer พี่เมย์แนะนำให้คุณรีดด้านในนะคะ แต่ถ้าของเราเป็น cotton เราสามารถรีดได้ทั้งสองด้าน ถ้าเป็นไหม summer ไม่แนะนำให้รีดด้านโชว์งาน เพราะว่าตัวลายตัวเนี้ยมันจะแบนแล้วก็ขึ้นเงา มันจะไม่สวย แนะนำให้รีดยืดลายด้านใน โดยเฉพาะตรงปลายนะคะ รีดให้อยู่ตัว แต่ถ้าเป็น cotton นะ เนื้อ cotton เวลาเราซักมันจะคืนกลับมาเหมือนเดิมนะคะ summer ซักแล้วก็รีดมันจะอยู่ตัวตลอด ดีคนละอย่างนะ อี พี ต่อไปจะขึ้นหุ่นเสื้อตัวนี้ให้ชมค่ะ อันนี้พี่เมย์ถ่ายที่คอนโดนะคะ คอนโดจะอยู่หลัง ตึกฉายแสงค่ะ พอดีลุงมินมารักษาตัวนะคะ ก็เลยหอบงานถักมาด้วย แสงเงาอาจจะไม่โอเคเท่าที่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็ขออภัยด้วย พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ